สวัสดีค่ะ หมดคลิปนี้ยายอินดี้จะมาแชร์สูตรอาหารเจกับอาหารมังสวิรัติค่ะ อาหารเจกับอาหารมังสวิรัติแตกต่างกันนิดเดียวเองนะคะ แตกต่างกันน้อยเดียว ไม่ ไม่แตกต่างกันมากเลยค่ะ แตกต่างกันวัสดุเล็กน้อยเท่านั้นที่ใส่แค่นั้น ใส่นมใส่ชีสใส่ไข่ ก็เป็นมังสวิรัติแล้วค่ะ ใส่หอมใส่กระเทียม ก็เป็นมังสวิรัติแล้ว แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวยายอินดี้จะมาแชร์สูตรอาหารที่ยายอินดี้ทำกิน อยู่ประจำของวิถีคนกินเจค่ะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำ ผัดเต้าหู้ กับเห็ด เห็ดสามอย่าง แล้วเราจะใส่ เอาความแดงจากมะเขือเทศค่ะ แล้วก็พริก พริกแห้งค่ะ เพื่อความหอม อันนี้คือเครื่องปรุงเจ ผงเห็ด ผงเห็ดหอมค่ะ น้ำตาลทรายแดง ซอสเห็ดหอม มีแค่นี้ค่ะ ที่เราปรุง มีแค่นี้ก็อร่อยแล้ว อันนี้คือเจนะคะ แต่ ถ้าเราใส่ หอม เป็นมังสวิรัติทันที แตกต่างกันนิดเดียวเอง อันนี้คือเจ ใส่อันนี้ เป็นมังสวิรัติทันทีค่ะ เครื่องปรุงเหมือนกันเจกับมังสวิรัติเครื่องปรุงจะเหมือนกันค่ะ เครื่องปรุงเหมือนกัน แค่นี้เองของเราสำหรับเรานะ มีแค่นี้เอง เดี๋ยวเราไปผัดกันค่ะ ตั้งน้ำมันค่ะ วันนี้ต้องใช้ปิกนิก เพราะว่าแก๊สใหญ่หมด ใส่เห็ดค่ะ เราจะผัดเห็ดให้เหลือง ให้หอมก่อนค่ะ เห็ดต้องผัดให้สุกนะคะ เสร็จแล้วใส่พริกแห้งไปเลยค่ะ ใส่พริกแห้งไปเลยเสร็จแล้วเต้าหู้ค่ะ หมดเลย มะเขือเทศ พริก อันนี้ไฟแรงนะคะ เสร็จแล้วเราจะปรุงเราเบาไฟ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนค่ะ ผงเห็ดหนึ่งช้อนชาพู ซอสเห็ดหอมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ อืม เลย อืม อันนี้เราก็จะได้ครบแล้วค่ะ คนกินอาหารเจต้องกินให้ครบห้าสีต่อวันค่ะ ถ้าสีม่วงก็ได้จากข้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องอะไรอย่างนี้ค่ะ นี่ แล้วก็พวกกะหล่ำม่วง ดอกอัญชันอย่างนี้ ค่ะ อันนี้คือเจนะคะ นี่ ใส่ลงไปเป็นมังสวิรัติทันทีค่ะ มังสวิรัติแล้ว แตกต่างกันนิดเดียวจ้า เสร็จแล้วตักใส่จาน ปิดไฟ โอ้ยตักเองน่ากินเอง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามและให้กำลังใจกันตลอดนะคะ เพื่อนๆใหม่ที่เข้ามาดูคลิปให้จบ แล้วก็ทำตามขั้นตอนของมันเราจะได้เจอกัน แล้วก็เป็นเพื่อนกันยาวๆเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพิ่มยอดซับให้ยายอินดี้ด้วยนะจ๊ะ ยายอินดี้มาแชร์